อืม
พ่อ
ลูกค้าขอมา ทุกวัน พี่หนูแบบหนูก็อยากจะเปิดรีวิวทุกวันนะแต่หนูก็กลัวบางบางทีกลัวลูกค้าเบื่อ
โอ้ยสวยมาก
ไม่ใช่อะไรนะกลัวลูกค้าเบื่อแล้วมัน ของมัน มีเข้ามาเรื่อยๆมีสลับไง นะ ขอกันมาสองสามคนหรือเปิดให้แล้วกัน ใครมา ใครมาทันก็เอาใครมาไม่ทันก็ขอให้สั่งกระสอบใหม่กันนะพี่นะ
เฮ้ยโอ้ย
เปิดรีวิวกางเกงเวสปอยชายป้ายส้ม
สวย
เปิดให้แล้ว แป๊บหนึ่งนะ ใครรับรีวิวเตรียมจ้าเตรียมหนูแป๊บหนึ่งหนูขอเรียกเรียกก่อน เรียกเพื่อนๆก่อนเพราะว่าบางคนขอมาแล้วก็ไม่มันไม่แจ้งเตือนเขา ใครอยาก ใครไม่อยากพลาดเวลาหนูไลฟ์สดแล้วหนูหนูมีแจ้งเตือนในในกลุ่มนะพี่ หนูจะมีแจ้งเตือนในกลุ่มอยู่นะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เรา
นะ ชื่อ
แรงน้องแรงไหม แรงน้องแรง สวยว่ะเนอะ ดูดิสวย สวยสวยว่ะดูดิ เท่จัดอะ เฮ้ยหล่อจัดปะล่ะ เท่อะพี่ เฮ้ย หล่อๆเลยครับ
ตาสิทธิ์เอาเปล่าตาสิทธิ์
มันยังไม่ให้มันขาย เออขายอันนี้
อืมไม่ชอบ
ก็แบบของเธอเลยอ่ะตัวเนี้ย
อืม
เธอขายไปแล้วก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เหมือนกัน
โหเบนซ์ตัวนี้หล่อว่ะ อันนี้เขาเป็น ยู เอส นะเนี่ย เฮ้ย ยู เอส ว่ะ โอ้หล่อเลยเนาะ สวัสดีครับทุกคนมาหรือยัง เอามายังนี่ลูกค้าไปปล่อยมายังไม่มีใครรับเลยเหรอ ไม่มีใครมารายงานตัวเลยเหรอ โอ้ยังหล่อเลยว่ะ โทมี่ มา ไม่รอแล้ว เอาไอ้นี่มาใส่ป้ายมาเลย เฟรกฟราย เวทป้ายชายป้ายส้มใครทันรีวิวใครเอาลูกรีวิวเอาใครไม่ทันเอาลูกใหม่พี่ หนูรีวิวบ่อยมาก ลูกค้าขอบ่อยมากเช่นเดียวกัน เหมือนเดิมพี่ไม่พูดเยอะป้ายนี้ขายดิบขายดีตลอดทั้งปีทั้งชาติเป็นกางเกงเวทป้ายชายแต่มีคาโก้ให้ลุ้นบางลูกออกเยอะบางลูกออกน้อยหรือบางลูกอาจจะไม่ออกคาโก้ก็ได้นะจ๊ะ โอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะตัวแรกของกระสอบนี้หนูขอโชว์คาโก้ตัวนี้ก่อนหล่อมากแม่ เป็นสีเขียวทหารนะ ยู เอส นะตัวนี้ เขียวทหาร ยู เอส ยังหล่อเลยครับ นี่ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวกระสอบรีวิวได้คนเดียวกระสอบใหม่มีเยอะจ้ะ ตัวนี้เป็นบอยสเกลพี่เฮ้ยงานบอยสเกลไม่ได้เจอง่ายนะจ๊ะขาต่อเด้อ บอยสเกลไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะจ๊ะ เลิศ น้องแรงพี่หล่อๆเลยตัวนี้ป้ายเต็มๆค่ะน้องแรง
คุณประสิทธิ์ไปไหนเนาะ
พี่ดูตัวนี้เป็นเอวยืดขาจ้ำอย่างหล่อเลยครับเฮอน้องเฮอเฮอเหลเฮอเหล หลบหลบนิดนึงนะพี่นะเดี๋ยวมัน มันจะรู้ว่าเอ่ยถึง นี่ คาโก้มาอีกตัวหนึ่งอ่าจัดไปจัดไป แรงคาโก้แรง สายรวมนะอู้ เอช เอ็ม พี่ตัวนี้แบรนด์น้อง เอช เอ็ม สวยๆจ้ะ นี่คาโก้มาอีกตัวหนึ่งครับ เอวสามสิบถึงสามสิบแปดบวกลบนะพี่โอ้โหแรงทรง เด็กช่างแล้วสีนี้หล่อจัดเลย สีหล่อเลยพี่ทรงช่าง เป็นไง หล่อๆเลยอู้แรงคาโก้มาอีกตัวอุ้ยกระสอบนี้ปังเด้ หัวผ้าต้องลุ้นทุกกระสอบพี่ออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบแม้จะเป็นป้ายเดียวกันก็ตามแหละ อุ้ยสีหล่ออีกแล้วตัวนี้ ป้ายหนังเต็มๆครับป้ายหนังหล่อๆครับ อุ้ยพี่ หล่อเนาะตัวนี้เนาะผ้าแคนวาสใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ อยากได้
นี่ ป้ายหนังเต็มๆหล่อๆเลยครับ
สวย
ใหม่ๆกริบๆนี่ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ มา โอ้ยสีเขียวพี่จ๋า เขียวหล่อๆเลย ดูกระเป๋าดิ เฮ้ย รถ อ่ะ เขียวนี้ไม่ค่อยเจอเนาะ โอ้ เขียวมาอีกตัวหนึ่ง เขียวมาอีกตัวหนึ่ง ใครรับพิมพ์รับมานะจ๊ะ กระสอบรีวิวได้ทุกตัวเหมือนเดิม กระสอบใหม่ ลูกค้าไปเปิดดูเอง อุ้ยคาโก้ยังไม่หมดเหรอนี่คิดว่าหมดละคาโก้จ้า คาโก้จ้าแม่ อุ้ย คาโก้ต้องลุ้น อ้า คาโก้จ้า เฮ้ย เลิศ จัดไปเลิศเลิศห้ากระเป๋าครับ
หน้ากระเป๋า
ตัวนี้ห้ากระเป๋าจ้ะ มีกระเป๋าน้อยซ่อนอยู่ตรงนี้ ห้ากระเป๋าเด้อ สามพันเจ็ดพี่ สามพันเจ็ด พี่กุ้ง พี่กุ้ง สามพันเจ็ดจ้า พี่กุ้ง
เอาเลยครับ
โชหมี เห็นไหมโลโก้เล็กๆ มินิโลโก้โชหมี อันนี้ก็ชมหมี <laughs> นี่ เฮ้ย เลิศ โชหมีอีกแล้ว เห็นไหมทุกคน หัวผ้าต้องลุ้นทุกกระสอบนะพี่ ออกมากออกน้อยไม่ออก ออกยังไงไม่ออกแล้วแต่ <laughs> เลิศเลิศ เลิศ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  สวยๆเหมือนเดิมพี่หนูรีวิวบ่อย หนู หนูขายดี เกเวสปอยเป็นสินค้าขายดีประจำโกดังหนูเลย ยอดขายนี่แบบ
มาแล้ว
อันดับ อันดับต้นๆเลยพี่ อันดับต้นๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
ใครไม่เคยสั่งสั่งเลยนะ ใครไม่เคยซื้อซื้อเลย เวสปอยขายดี
ไม่ใช่
มันเป็นสินค้าที่เอ่อมัน
หาคู่หา
มันใส่ได้ตลอดเลยพี่ มันใส่ได้วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มันใส่ได้หมดเลย ใส่ได้ตลอดนะ มันไม่เชยไม่เอาไม่จมไม่หายคุณพี่นี่ คาโก้ หล่อๆเลย ผ้าดีจ้ะ เนื้อผ้าดีจ้ะ นี่บางตัวก็ไซส์เล็ก บางตัวไซส์กลางๆ บางตัวไซส์ใหญ่รวมคละไซส์นะจ๊ะ นี่หล่อๆเลย สภาพโดยรวมสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะจ๊ะ ต้นทุนตกตัวละแค่สามสิบเจ็ดบาทคุณพี่ประมาณร้อยตัว โอ้ยลบ หนึ่งกระสอบอะจริงๆอะป้ายกระสอบเขาเขียนมาว่าหนึ่งร้อยตัว
แม่มาวิ่งเล่นกัน เย้สามสี่คิว
แต่บางบางลูกอาจจะเก้าเก้าเก้าแปดหรืออาจจะร้อยเต็มหรืออาจจะบางทีก็มีเกินไปนิดนึงก็ยังมีเลยพี่ <laughs> อยู่ประมาณนี้แหละ
ถือว่ามันโตหมดแล้วพี่
สุยสีหล่อจ้ะสีหล่อสีเนี้ยหล่อมาก
ห้องน้ำอ่ะเออใช่
เอาไปรีดคุณพี่หล่อเลยเอาไปรีดนิดนึงเฮ้ยดิ
ตกใจตลอด
ด็อกเกอร์ ด็อกเกอร์อุ้ยสวยอะ โจ๊กเกอร์ โห ซี เค ซี เค เฮ้ย ซี เค สีนี้หล่อจัง เลอะนิดนึงเปื้อนนิดนึงเอาไปซักอุ้ยแต่พี่ผู้หญิงก็ใส่ได้
เออ
โอ้อะไรกันนะลูก
สามตัว
มาทำรังอยู่ในนี้หรือเปล่าน้องนก
เออวิ่งเล่นกัน
จุบจิ๊บจุบจิ๊บเออ
สนุกสนาน
จิ๊บจุบจิ๊บ มีใครรับยางเอาแล้วพี่ คนขอไม่เคยได้คนที่ได้ไม่ได้ขอนะรีวิวหนูเนี่ย เดี๋ยวจะบอกให้แล้วพอเสร็จปุ๊บพอตัวรีวิวหนูขายแล้วแล้วก็เอ้ยมาไม่ทันเลยเปิดอีกได้ไหมอย่างเงี้ยพี่หนูว่าเปิดจะไม่ได้เปิดยังไงละ ไม่ทันตัวรีวิวก็เอากระสอบใหม่หนูมีหนูมีกระสอบใหม่นะพี่นะหนูมีเยอะนะ
เออ อะไรโดน
ดูดิ
โดนอะไร
สวยสีสีเนี้ยสวย
เกือบจะ
เฮ้ยมา มาเราบอกฉันนอนอยู่ตรงนี้เหรอเห็นฉันไหม นี่ สวยสวยอ่ะอุ้ยดูดิ สีน้ำตาลกำลังมาเลยเห็นไหมพี่หนูบอกว่าผู้หญิงอะใส่ได้ เนาะเธอดูดิสีน้ำตาลสวยมากเลยเฮ้ย
เออจริง แต่สีนี้มันเหมาะกับมัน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 ทางของเราอยู่นะ ฉันซื้อมาทีนี้ไม่เคยซักเลยเชื่อป่ะตัวเนี้ย
สีน้ำตาล ขอบคุณนะที่บอก
ฉันอยากมันสีซีดไง
อ้าวมีเจอขาจับจ้ะบางลูกก็เจอบางลูกก็ไม่เจอ อเมริกันหล่ออเมริกันอ่ะชอบสีนี้เนาะ
อืม
ของอเมริกันอ่ะเออ
สีน้ำตาลผู้ดี
สีแบบเนี้ย สี คนหล่ออุ้ยน้องพ่อหลบอันนี้พ่อหลบนะพี่นะ
ยังไง
เฮ้ย
ออกปะ ไม่
รับ รับรับตรงนี้บายรับนะ นี่อ่ะชอบอ่ะทรงอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าทรงลุง
แต่อยู่กับเธอต้องเป็นทรง
แต่ใส่แล้วจะเป็นป้านะ <laughs> ทรงลุง
ใกล้แล้วเลยใกล้แล้ว
เนี่ย พี่สวยๆเลยนะ อุ้ยน่ารักแบบนี้
ใกล้กี่โมง
เนี่ยพี่เห็นปะหนูบอกแล้วว่าผู้หญิงก็ใส่นะ
ยังค่ะรับได้เลยค่ะพี่พิมพ์รับมาให้หนูเร็ว
ดูดิ ใครอะ
พี่ พี่เรียก มีคนยังไม่มีคนรับค่ะพี่พิมพ์รับรีวิวเลย
เอานะ คิวแรกนะ ใครพิมพ์ขึ้นมาก็ได้เลยตัวรีวิวพิมพ์คำว่ารับรีวิว อุ้ยน้องน้องน้องเขียว เอาอย่างพี่แล้วปิดการขายกันให้หนูหน่อยอู้ห้าหนึ่งสี่ยังหล่อเลยแม่ สีครีมผู้ดีผู้ดี สีครีมห้าหนึ่งสี่สีครีมแบบผู้ดี ผู้ดีมากๆแม่ สะอาดสะอ้านใส่แล้วหล่อหล่อสะอาด สีนี้ใส่แล้วหล่อสะอาดเลยอ่ะพี่เบนซ์ให้น้องหน่อย ห้าหนึ่งสี่ครับ จัดไป น้องลักกี้นะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายก็เป็นของน้องลักกี้นะ อ้าว จัดไปจัดไปมาดูกันคุณพี่ โอ้ย พิมพ์หรือยังล่ะ
อืมพี่ก็พิมพ์อยู่
เอ๊ะพิมพ์หรือยังเอ่ยหรือว่าเน็ตช้า
พี่เขาได้ยินปะ
<laughs> หรือว่าเน็ตช้าหรือเปล่า เอ้า มาดูกันเลย เดี๋ยวก่อนนะพี่หู นี่หัวผ้าจึ้งๆนะคะ หัวผ้าต้องลุ้นนะหุยสวยเนาะ โอ้สวยจริงอะ สามพันเจ็ดราคาเดิมเลยพี่ สี่ห้าปียังราคาเดิมอยู่เลยอะใครจะสั่งแคปหน้าจอสั่งได้เลยจ้า